นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังเสกธัมมังเสกสังฆังเสกบิดามารดาเสกครูปัชฌาย์อาจารย์ประเสกสุวลึกประเสกโยนีกเสกเสกมังเสกมีถูกลำเสกรวย ฟ้าเปิดแผ่นดินเปิดเปิดสมบัติมนุษย์เปิดสมบัตินาคราชเปิดสมบัติสวรรค์ เปิดสมบัติมหาเทพมหาพรหมเปิดเงินเปิดทองเปิดอำนาจวาสนายศถาบรรดาศักดิ์อมเปิดมหาเปิดอมเสกมหาเสก เสกใส่สร้างสร้างโกหนเสกใส่คนคนก็รักรักทั้งกายทั้งใจทั้งหน้าทั้งตาเงินไหลน่องทองไหลเขา อำนาจวาสนาเปิดเงินเปิดทองเปิดบารมีเปิดนะเมตตามหาเมตตานะเมตตามหากรุณานะเมตตามหาโภควาโห กิโลกนาถังสรนังคัจฉามิเป็นที่รักใคร่ของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย ผู้ใดเห็นง่วยง่วงหลงไหลหลงทั้งกลางวันกลางคืนหลงทั้งนั่งทั้งยืนทั้งนอนเห็นหน้าอยู่บ่ได้ห้องไห้แลนหา เหมือนสาลิกาหลงร่างหลงปูโอมติดสหมติดเงินติดทองติดบารมีเปิด อ่าน